ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับยังคงอยู่ในบรรยากาศพระราชวังนะครับตื่นเต้นยังก็ไปอยู่ในพระราชวังเองนะครับจริงๆแล้วก็นั่งอยู่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปนะครับแต่ก็ยังคงตื่นเต้นแบบสุดๆนะฮะต้องบอกว่าล่าสุดนะครับบน Twitter เนี่ยแฮชแท็กที่เป็นติดเทรนด์ในหมวดหมู่ Musical เนี่ยไม่ใช่ Musical ขออภัย Music Trending เนี่ยลิซ่าเนี่ยสูงกว่าแบ็คพิงอีกนะฮะคือแบบโอ้โหผู้คนให้ความสนใจกับน้องเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่คนธรรมดานะฮะแต่ว่าในงานที่เขาไปร่วมงานกันเนี่ยมีแต่คนเขาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีวางตัวดีสุดๆนะฮะถ้าเราเห็นจากรูปภาพที่มีให้ดูนะหรือว่าจากคลิปบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยวางตัวดีมากๆนะฮะใช้มือแบบว่าวางไว้ที่ตัวอะไรแบบนี้เนี่ยมันแสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนนะฮะมันดูน่ารักมากๆสดใสมากๆเมื่อบวกกับชุดของน้องที่มันดูเหมือนกับเจ้าหญิงนะฮะตอนนี้น้องก็เลยเป็นเจ้าหญิงขึ้นไปเลยจริงๆแล้วล่ะ ทีนี้ฮะนอกจากเรื่องที่แอดพูดแอดกิฟมีอะไรเหรอ
เนี่ยทำท่าใบ้
ฮะท่าอะไร
เมื่อถึงเวลาที่ภารกิจสำคัญที่สุดมา หน้าม้ากู้ชีพต้องมา
อ๋อ จะพูดถึ
ไม่มีใครสังเกตเลยเหรอ
งหน้ามาใช่ไหม
น่ารักมาก
signature
เออ
แน่นอนว่าต้องมานะฮะ
เห็นไหมอารมณ์มาเลยอ่ะ
ใช่นี่คือ signature ของน้องนะฮะ
ทุกคนก็เอ็นดูมาก
น้องบอกไปถึงนั่นแล้วถ้าไม่เอาหน้าม้าทองคำมาโชว์จะโชว์อะไร
โอ้โห
มันเป็น signature ของน้องต้องโชว์
ขนลุก อ้าว งั้นเมื่อวานที่รวมมูลค่าข้าวของต่างๆ ลืมรวมหน้าม้าเข้าไปด้วยหน้าม้าห้มื่นล้านอ่ะ
เอ้าโอ หน้าม้านี่คือแพงกว่าสร้อยแพงกว่าต่างหูแพงกว่าทุกสรรพสิ่งนะฮะเพราะนี่คือโอ้ signature เนาะถ้าเปรียบกับกีตาร์ก็คงเป็นแบบ signature ตัวดังๆอะไรของแบรนด์เขาอย่างเงี้ย
คือแอดอยากได้ฟังมากเลยว่าเจ้าฟ้าชายชาวเนี่ยพูดอะไรบ้างนะ คือมันจะมีคลิปแต่มันไม่ได้ชัดอะเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่สามารถจะเอาไมค์ไปติดได้ทุกคนนึกออกปะ
ถูกต้อง
เขาก็เดินไล่ท่านนะเดินไล่คุยตั้งแต่ พักชยอนของเราใช่ไหม
อ่า
น้องแชงมาพิซูนะ
อืม
แล้วก็มาเจนนี่
ใช่แล้วก็มาลิซ่า
คือ พระองค์อะคุยกับทุกคนเลย แล้วก็มาถึงน้องลิสนะคะ ก็ได้ยินเขาประกาศว่านี่คือลิซ่า
อืม
พระองค์ก็มามอบให้น้องลิสก็ก้มหัวแบบนอบน้อมนะ แต่แอดอะเหมือนจะได้ยินแวบๆเหมือนทำนองว่าเหมือนพระองค์ถามถึงไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนได้ยินคำว่าไทยแต่มันแววมากๆก็เลยไม่รู้ว่า
อื ม
มโนไปเองหรือว่าเรื่องจริงแล้วน้องก็มีการตอบโต้อยู่พักหนึ่ง นึกตอบไปตอบมานิดนึงเพราะว่าก็เป็นไปได้ที่พระองค์จะถามเพราะว่า
อืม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  ถามถึงเพราะว่าน้องเป็นคนไทยเนาะ
น้องลิสมาจากไทยไงก็เลยบอกโอ้โหถ้าใช่จริงๆนะอยากฟังสัมภาษณ์ชัดๆแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังมากเพราะว่ามันจะแบบ
ก็เป็นไปได้
สุดๆเลยอะเนาะ
ใช่คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักอ่ะน่าจะมี dialogue คำพูดอะไรแบบนี้เนี่ย ที่ออกมา
ต้องเป็นสื่อสัมภาษณ์สาวๆไหมล่ะใช่ไหมถึงจะมีตรงนั้นออกมาเพราะว่าข้างในเราไม่แน่ใจว่าเขา
นึกออกไหม
record หรือเขาจะเผยแพร่ต่อหรือเปล่าเพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบ
รู้
ส่วนตัว
<laughs> เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัว
ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออมันอาจจะแต่ว่าอาจจะมีการแบบพิมพ์คำพูดเก็บไว้ไหมไม่แน่ใจนะแบบว่าเออเหมือนเวลาที่เขาประชุมใหญ่ๆอะเนาะ
อ๋อ สำหรับคนที่ได้รับเกียรตินี้มีใครบ้างแล้วก็พิมพ์
ใช่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีไหมถ้ามีเราก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันนะแล้วก็นอกจากที่พูดไปเนี่ยนอกจากจะท่านจะมาคุยด้วยแล้วเนี่ยก็ยังมีการมอบยศกันด้วยกิฟ
เป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่
นึกออกไหมมอบยศซึ่งถ้าอธิบายแบบง่ายๆสั้นๆนะฮะลองนึกถึงมิสเตอร์บีนอย่างนั้นน่ะเห็นว่าที่เขาให้ยศกับมิสเตอร์บีนอ่ะ
ใช่ อย่าเพิ่งอันนั้นเรื่องจริงแอปเปิลอย่าทำให้นึกถึงในซีรีส์ดิ
อ่า ไม่มิสเตอร์บีนได้จริงเออ
ว่ามิสเตอร์บีเนี่ยเขาคือสุดยอดของดารานักแสดงตัวท็อปของอังกฤษ
ใช่
เรียนก็ดีประวัติก็ดีเงี้ย
ซึ่ งอันนั้นนะไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ว่าเขาแบบว่าชอบให้กับคนอังกฤษที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็มีประโยชน์มากๆต่อประเทศชาติเขาแบบเนี้ยเขาก็จะมอบให้ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีมอบให้คนนอกประเทศแบบนี้ด้วยซึ่งเขามองว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่มีประโยชน์แบบสุดๆไปเลยนะฮะเขาก็จะมาให้แบบนี้
คนในประเทศ เนี่ย แอดโบยน่าจะถูกใจแน่นอนเพราะว่าจากการดูข้อมูลเนี่ยจะมีแค่วงดนตรีเนี่ยจะบอกว่าแค่หนึ่งวง
อืม
กับเดี่ยวอีก2คนที่เคยได้รับรางวัลนี้
อืมโอ
และวงดนตรีให้แอดโบยทายแอดโบยทายถูกวงโปร
้ วงอะไรอะ
ด
ฮะ
มีขึ้นชาร์ตของตัวเองณปัจจุบัน
นอก นอกจากแบ็คพิงค์ยังมีอะไรอีกเหรอ
วงโปรดขึ้นชาร์ตของตัวเองณปัจจุบันแม้ member จะตายไปแล้ว
ก็คือเป็นวงที่เราชอบแต่ว่าไม่ได้ขนาดแบ็คพิงค์ใช่ไหมก็คือไม่ลึกขนาดแบ็คพิงค์
ใช่ ไม่ดีแบ็คแอดโปยแบ่งฝั่งดิวงสากลกับวงเกาหลีคนละเรื่องกัน
อ๋อ The Beatles
เอ้ยเห็นไหมใบหนังเคยได้
อืมโอ้โหนี่คือได้ต่อจาก The Beatles เลยเหรอ
ตำนาน ก็คือมี The Beatles แล้วก็มีเป็นศิลปินเดี่ยวฝั่งสากลอีก2คนจำชื่อไม่ได้ละไปดูอภินิวจำไม่ได้
อ๋อโอ้เพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่สุดยอดมากซึ่งในส่วนของชื่อที่เขาเรียกที่เขาให้เนี่ย
อ่า
แอดไม่พูดได้ไหมเอาแบบนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
เอาเฮ้อะเอาเฮ้อะนี่โชว์ผิดในเพจตัวเองไปแล้วเอาเฮ้อะจะได้โดนด้วยกันเอาละ
ค่อนข้างยาว ให้ไปดูที่อภินิวดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรในแอดกิฟ
MBE ป่ะนี่ก็จะ MBA
ไม่ไม่ไม่ชื่อเป็นไทยอ่ะ
อ๋อก็เรียกแค่ว่าเครื่องราชอิสริยภรณ์อ่ะ
อ่าเนี่ยที่จะไม่พูดเพราะเงี้ย
แอดเรียกประมาณตรงเนี้ย
ใช่ไหมเป็นเครื่องราชเนอะที่เขามอบให้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลย
ใช่เครื่องราช โอ้โหสุดยอดแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเครื่องราชของสามสาวที่เป็นต่างชาติเนี่ยก็จะแบบหนึ่งแต่ของน้องแชงจะได้
อืม
full option กว่า
เพราะว่า
พอน้องแชงเนี่ยก็คือเกิดและเติบโตตรงนั้นนะก็คือมันเป็นเครือบริเตนไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนเขาต้องให้คนใน
จะมีเสริมขึ้นไปอีกหน่อยนึง
สหราชอาณาจักรของเขาที่แบบ
อื
ยิ่งใหญ่มันก็เป็นเรื่องปกติ
มแต่ว่า member อีก 3คนก็จะเป็นเครื่องราชที่ไม่มีต่อท้ายเนาะ
เป็นเครื่องราชสำหรับชาวต่างชาติที่จะได้รับ
เอาจริงๆนะแอดว่าเจ๋งมากนะที่เป็นต่างชาติแล้วได้เข้าไปรับอะไรตรงเนี้ยเนี่ยคือแบบโอ้โห
ประมาณนี้ อืม
คิดว่าอันนี้พูดแบบว่า เอาคิดว่าน้องอาจจะคิดว่าแบบมันเกินฝันน้องด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่
นึกออกไหมจากวันแรกที่น้องก้าวมาเป็นศิลปินเคป๊อปกับตอนนี้ได้มารับเครื่องราชที่อยู่ในพระราชวังอ่ะ
อ่า เออ
คิดว่าน่าอาจจะเกินฝันน้องเลยแหละอืมเพราะว่าแบบเออมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะทุกคน
มันคนละเรื่องกันเลย ใช่ แต่ทิ้งที่ต้องทอมดับแต่ทิ้งที่ต้องทอมดับเลยก็คือน้องทำได้ดีมากผู้รากมากดีสุดไม่
แต่ทิ้ง โอ
อยู่ตรงนั้นเราเป็น
้ยวางตัวอย่างเนี้ยบ
ตัวแทนคนไทยเราไม่มีเขินอายเลยเพราะว่าน้องอะทำให้เราภูมิใจแล้วก็สมศักดิ์ศรีมากกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ณเวลานี้นะ
ใช่ พูดตรงๆเลยว่าน้องเดินอยู่ในงานนี่คือเจ้าหญิงมากแล้วก็สากลกลมกลืนสุดๆไม่ใช่แค่กลมกลืนนะจะบอกว่าโดดเด้งออกมาด้วย
ไม่อายใคร อืม โดดเด่น <laughs> เออ
เออคือน้องเนี่ยแบบเป็นตัวแทนที่สุดยอดจริงๆเลยนะพูดตรงๆนะกิฟ
อ่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยทั้งประเทศควรตีขาวน้องแล้ว
อ่ะจริง
ควรจะแบบลงหน้าหนึ่งออกทีวีแล้วอ่ะเพราะแบบ
รออะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยคุณนี่มันเรื่องใหญ่มากสำหรับประเทศไทยเลยนะใช่ไหม
มีมี มีทยอยทำแล้วนะคะ
มีเริ่มทำแล้วใช่ไหมเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบเป็นที่สุดนะ อันนั้นคือที่สุดในความเป็น lisa ของเรา แต่ถ้าที่สุดในวงก็ยังมีมากกว่าเรื่องของน้องแชงอีกก็คือ กลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าเกิร์ลกรุ๊ปเนาะที่เคยเข้าไปก็กลุ่มแรกและกลุ่มเดียวก็คือ
อ่า
Spice Girl
โอ้นานมาก
แล้วก็นี่แหละ มาถึงแบ็คพิง
แต่เอาจริงๆมันจะเทียบอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะ Spice Girl เป็นสากลแต่นี่คือ
อ่า ถูกต้อง
K-pop ทุกคน
K-pop ที่แหวกตลาดสากลเข้าไป
ใช่
ซึ่งมันคือแบบก็คือเปิดตำนานหน้าใหม่เลยอะ
แล้วนี่คือ UK นะทุกคน
โอ้โห ถ้าให้อวยกันนะอีก3 ชั่วโมงคลิปนี้ไม่จบ เพราะว่ามันมหัศจรรย์ในความรู้สึกแล้วมันไม่ใช่ว่าคำว่ามหัศจรรย์ไม่ใช่ว่าสาวๆ
ใช่ มันสุดอะมันสุดยอดอะ
ไม่คู่ควรนะ คู่ควรแต่มันเกินความคำว่าเคป๊อปไปจนแบบ
มันเกินบรรทัดฐานของโลกใบนี้อะ
เออส่วนน้องลิศ
ที่มันเคยมีมา
น้องลิศก็ทำตัวเกินคนไทยไปจนแบบ โอ้โห
น้องอีกนิดน้องจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้ว น้องคือแบบ
น้องไปไกล
อารยะน้องคือแบบสุดมากอะ
ไกล ไกล เราเหมือนสล็อตอะเนอะเอาแต่น้องนี่คือชีตาน้องวิ่งไปจนแบบ
อืม
โอ้ยแอดเพอไปดีกว่า
อ่ะสวัสดีครับ
อ่ะไปเลยเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะ